คำว่าจีน้อยบ่มีอยู่จริงทุกคนเอ้ยนี่ สองสี่สี่จาน
ท้าวกา
นี่ เป่าเด้อลูกเป่าเด้อเห็นบ่
สนาพร
Happy birthday Happy birthday to you เย้
โอ้
ป้านี่
ลูกสาว
ป้าหักป้าแผงนี่ได้ผู้แฮนมันเกิดเนี่ยให้เจ้าสุขกาย
เจ้
บ่าวแซ
สบายใจเติบ
า
ง
มากาสูงเด้อลูกเด้อ
เจ้า
เก่งเสียงเก่งเลยเด้อ
จกอลี่กินน้ำอุ่น
ฮัลโหลพ่อเข้ามาเลย
รอเลย
เป็นไงเลย
มาเด้อ
เขาคอมเมนต์นี่
แซ่บเองขี้มือเองเลยจ้ะเอ็ดเองกินเองแซ่บเอง
สดได้
สดบ่
สดได้
สดบ่
สดได้
สดลูกช่องเลย
สดมาเลยนี่เลือกอะไรนี่อ๋อ
โอ้ย สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องโอ้ย เกอเป็ดแต่ละเธอนะ เออมันมักสลิดเด้อเป็ดนะเด้อเวลามันกินนะมันสลิด
เติบแล้วเป็ดเอา คลิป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  สบายโล
สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนที่ไปช่องบ่าวภูไท หนาวแล้วทุกคนเลยมา <laughs> หนาวแล้วตกเดือนซองลาวแล้วกัน เพื่อกับพากันเอาลูกอเมเสียวๆพี่น้องเลย พากันเอาอี
บ่าวผู้ไทยก็ยาวอีกผู้หนึง
ผู้หนึ่ง <laughs> ยังมีอุ่นกอดผู้เดียว
เลี้ยงผู้หนึ่งมีกูก้อยเป็ดกัน
เป็ดสาวโต เหลือ15ตาย5โต มาตัวเองเอ็ดตายกันมีตายเปิดดอก
มาเลยกี้อะไร ยีกินแต่เป็นเวทยีกินเป็ดยีกินเขากะ ห้องกิบกิบเวลามันกินนี่ช่างเก็บเลยเวลามันกินนี่มันจะสลิดสลิดสลิดและเวลามันกินอิ่มแล้วมันจะอาบน้ำทุกคนเลย พากันอาบน้ำและอาบน้ำแล้วก็เขานอนคือคนเลยมันกะ ผักบงกับไม่ติดเหาะแต่ใหญ่มันนี่ ปกตินี่ เวลากินชิ้นจุ่มหรือชิ้นดาดนี่จะมักซื้อผักทุกคนแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ซื้อผักเขาซื้อแต่ชิ้น ผักของเขาเองก็ได้ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสั้นวันดี มื้อซีวันดอน มื้อนี้เป็นมื้อวันเกิดของลูกชาย แต่ว่าลูกชายน้อยทุกคน ลูกชายน้อยเกิดวันที่15เดือน12มื้อนี้ก็ครบรอบ4 ปีของเพิ่นทุกคนเลย เดี๋ยวมาเอ็ด ซินดาดกิน เดี๋ยวมาฉลองวันเกิดเพิ่น อากาศก็อ่อนๆทุกคนเลย น้ำข้างหลัง คือเจ้าของเลยว่าซ่าน นี่ ไปกับ3-1เลยทุกคน ไปอีกกับผักกาดฮาว เอาอีก ยังมีพอกิน เบอร์ใหญ่ๆ แทบเชื่อกับหน้า ปิดหน้าได้เลยเบอร์หนึ่ง <laughs>
ก็ได้ปะเนี่ย ฮะ
I good.
ได้เกิบคุณนะ
ได้เกิบ เสื้อเกิบ
เกือบซุปเปอร์ไม่แอน
โอ้เกิบมือ
ได้เกิบโอ้ยพอดีเลยพ่อจ๋า พอดีตีเลยเดี๋ยวนี้เอ้ยแม่ซื้อก็พอดีเป๊ะเลย ลูกก็มักเรียนเราเลยป่ะ
มือคำแอปปี้เบอร์มือคำเด้อเห็นปะ
ลองมาดูลองเบนมาเพลง
Birthday to you.
เออเออ
Happy birthday, happy birthday,
เออ
happy birthday to you.
เออเออ
เออเออ <laughs>
ครบรอบ4 ปีทุกคนเลย4 ปีเลยได้หน่อยนี่นะ
4 ปีเต็มเต็ม
แป๊บเดียวฮอด 4 ปีเลย คือว่าไม่ได้เล้งทุกคนเลยผัดบัตรใหญ่นะคือว่าไม่ได้เล้งเด้ เพราะเพอใหญ่ๆซ้ำนี้นะพอแห้งเล้งเพอจะเติมคุณไปแล้ว
เบิ้งทุกคนลมนะลมแท้ลมว่า2-3 มื้อเลย เหตุผลที่ไม่ได้ไปป่าช่วงนี้ก็ ย้อนลมเลยทุกคนไปก็ไปซื่อๆ
เราก็มาผักคมต่อทุกคนผักคมนี่นะเวลากินมันออกหอมๆหวานๆสรุปแล้วกินกับเปิ้ลก็แซ่บผักคมนี่อ้อมก็แซ่บ อันนี้นะสาวไทยเอาไปกินกับซินดาด ชื่อว่าประเภทผักกินได้เบิดทุกคน ชื่อประเภทผักหยัดเชลโลด โซลายซินดาดนี่จะเปิงผักและก็เปิงซินหมู
สินดาด สินดาดหรือว่า หมูกระทะ
หมูกระทะ <laughs> หมูกระทะ สาวผู้ไทยอันซื้อแจ่วแล้วก็ซื้อซีนมาเอ็ดเองได้ทุกคน มันจึงได้ลายหั้นนะค่ะสมมุติว่าเราซื้อเป็นชุดรถเขาเจ้าให้นะแพงแล้วก็ซ้ำมีน้ำแบบเราได้มีลายซ้ำกินได้มีลายหั้นนะคันเราซื้อแจ่วแล้วก็ซื้อซีนมาเอ็ดกินเองแล้วก็ผักเราก็ไม่ได้ซื้อเราก็อันมีแต่ซื้อซีนกับซื้อแจ่วซื่อนะ และได้กินลายทุกคนซ้ำเลยยี่กิน ผักกาดฮาวนี่สาวผู้ไทยซื้อ เท่าเลยนี่สาวพันแพงทุกคนเลยผักนะ คันผักที่เฮาไม่ได้เฮาซื้อเอานะแพงแพงนี่แหละสาวผู้ไทยจังปลูกกินเองนะ ตัวนี้แหละมันปลูกไม่ได้มันปลูกยากอันนี้นะ แต่เขาปลูกได้หรือเขาปลูกได้เฉย ประเทศเวียดนามเขาของเขาปลูกได้อันนี้นะ แต่ว่าประเทศลาวเขานี่ปลูกไม่ได้ ไม่เห็นเขาจะปลูก สุดท้ายอันนี้จะมาจากเวียดนามหรือว่าต่างประเทศนะ แจ็กกี้จะกี้เป่าเค้กวันเกิดน้ำก้าปื้อมาเมื่อค่ำ <laughs> เฮ้ยลักกี้เป่าเค้ก <laughs> ฟ้าเป่า ผักมอน
บาซีนนะจ๊ะ ซีนโลนึง
<laughs> ซี่โลหนึ่งนะ
พักกับเป็นหม้อแล้วคนบ้าตะ เรียกกันเลย
กินลึกละ
อันนี้นั่น เธอแม่นหมูกระทะพักกระทะอันนี้
เอาไป
อ้ายเด้ อ้ายเด้ คือมีบอกอ้ายมาเป่าอ้ายไป เป่าอ้ายมาเป่าเค้กนำกันไป
ก็หึงยา
การเห็นหน้า
ไปก็หึงยาแหละ
ได้เป่าอ้ายนะ
จำดู
เบิ่งสาวไทย ขอชิมหมูต่อ
หมูสามชั้นมันจึงแซ่บ
ชิ้นงามนะมันชิ้นนี้
แม่ ของว่าสาวผู้ไทยไปแต่เว็นดิมันก็เลยได้ชิ้นงาม เขาชูดไปค่ำนะเบิดชิ้นงามเขาเอาไปก่อน
เพิ่มน้ำหนักเพื่อสาวไทย ชิ้นหมูสามชั้น
ดัดคักขนาด จะเบิ่งเจ้าของวันเกิดตื่นเต้นเมิดมือ
คือมันไปบอกไอ้ บอกไอ้มาเลย
ทำก้อนเนาะ
ทำพอดีไปเอาไอ้มาเด้อ
ออกทาง ออกทาง
มันบอกคำพอดีไปบอกไอ้มาเด้อ
ออกทางแล้ว
เพื่อออกทางเลย
จำเด้อ
ตำรถ
ตามรถ <laughs> ออกทางตามรถบ่
เยี่ยได้รถต่ำได้ต่ำรถ ดูพอนี่
ตัวต้นบางเลย
ไม่ใช่ลงจักรนะคะ
จับค่ะ
ลงมือนะคะ
มือค่ะ
พวกเขาเอ็ดอยู่ห้านเขาเอาพวกเอ็ดเนาะ
เอาจัก
บางบาง
เขาจักบาทเขาเอ้ย
ได้ดีกว่าแล้ว
หนาวคักขนาด
หนาวค่ะ
หนาวคักเนาะโอ้ อ่ะอยู่บ่กาน้ำมันนี่กา อ่ะอยู่บ่น้ำนะ สักแห้งบ่
อาบแล้ว
อาบเลยอ๋อ
อาบเป็นมื้อเลย
แม่แม่
อาบแต่2-3 มื้อละ
แม่
เฮ้ยหรือ
ไม่เห็นหมด
ฮะ
เห็นหมด
เปอร์หมดลูกเพลงหมดโอ้
เฮ้ย
เห็นหมดแล้ว
ยามหนาวนี่ประหยัดนิดนึงเลยประหยัดใส่สาบ
ประหยัดน้ำ
ขยับน้ำ
ประหยัดน้ำ
ซอยสาบเด้ว่ะ
ค่าน้ำนี่ลดลงหลาย ยามหนาวนี่
เป็นน้ำมดพัก
ยามฮ้อนมันยามฮ้อนเปิงบดไผก็เปิงน้ำก็เปิงยามฮ้อน ยามหนาวดีที่สุด
ยามหนาวนี่ไผมีเปิงน้ำผมมีเปิง
ไผก็หมดนอนตะเวนเลย
อันนี้ตอนนั้น โลหนึ่งก็พอกินปลาลาย ประหยัดอดออมทุกคนเลยกินผักเนี่ยหยัดผักเฮาหลายๆชิ้นหมูแหละเฮิงๆยอดเธอนึง ผักแหละหยัดเฮาหยัดเฮาวิตามินพร้อมผักนะ
เขาไม่ห้องหมูกระทะเขาห้องผักกระทะ
ชุดสาวไทยผักกระทะ ไม่ใช่หมูกระทะ นี่ ผักเพลงแล้วก็มาเตียวตามเฮากันเฮาเอาไปเสื้อแก้วจะหน่อย นี่ซื้อเครื่องปรุงซื้องาแล้วก็ซื้อขนม น้ำมันหอยแล้วก็ น้ำตาล เอามือยวบเลย เพื่อมันเท่ากันนะคะล้างเรียบร้อยมือ เติมน้ำมือนี่แหละทุกคนเอ้ย ซื้องาน้ำพร้อม มักไว้ก่อน คันเฮาได้แบบว่าคันเฮาได้เบาะแล้วคันเบาะผู้หนึ่งมีเบาะผู้หนึ่งมันก็มีคือทุกคนเลยคันได้เบาะก็ต้องเบาะเบิด นี่แหละคำว่าจีน้อยบ่มีอยู่จริง ขี้มือล้นๆเลยได้เนี่ย แซ่บๆมาเด้อมาวันเกิดลูกสาวผู้ไทยมื้อนี้นะ แซ่บๆ
ได้เวลาแล้วบัดนี้ เจ้าของมันเกิดเพิ่นตื่นเต้น
Happy birthday
ตื่นเต้นคัก
เอาว่ำปุ๊บ ว่ำค่ะ
เพิ่นอาย อายบ่นอนสัญญาอายบ่
เบิ่งมันเฮเลยเห็นไหมอย่าพาอย่าพาเป่าก่อนลูก
จะมือบ่นอนสัญญานะ อาย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนี่นี่นี่เอานี่เป่า Happy birthday เป่าได้
นะฮะ
เป่ากันนี่เป่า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 นี่เป่าก่อน
เป่าก่อนเป่าก่อนเป่าก่อนจึงกิน
ฮาเซอร์อันนั้นเด้กระไผ่เด้
นี่คือนะ
เซอร์กระไผ่
กระไฟมากระไฟมา
ทีมสุดยอด
ก้าวก้าวเอากระไผ่เนี่ยเอากระไผ่
เอ็นเบอร์ละฮะนี่
วัวดีหลุดค่ะ
พอดีฮอต4 ปีวันนี้
นี่
ท้าวกา
นี่ เป่าเด้อลูกเป่าเด้อเห็นบ่
สนาพร
หมดไผ่ก้าว
มัดไฟมัดไฟ
ฮัลโหล
รับเลยป่ะ
หมดดับเลย
เปิดเพลงเลย
เอาไม่ได้เพลงใช่เปิดเลยป้ากะ
เอาเว้าเว้ากันเลย
เมเน็ตนี่ไม่เจอ
Happy birthday
Day to you พอผู้มีห้องมีห้องกินเด้อ
Happy birthday
Day to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เย้
Happy birthday Happy birthday to you.
โอ้ ปลาเบอร์ปลา
5,000 ล้าน
เบอร์เด้
โอ้
นี่ลูก
อกินมีหมดนะ
ปลาเบอร์50,000เด้
นี่5,000 ล้าน
อ
ถูกเอาหรืออะไรถูกเอา
ถูเอาถูเอาละมึงน่ะ
ทูซา
ดีกว่าเขาดีกว่าเขาเด้อนี่ป้านี่
ทูซา
ป้าหักป้าแผงนี่นะผู้แฮนมันเกิดเนี่ยให้เจ้าสุขกาย
เจ้
บ่าว
สบายใจเติบ
า
แซง
มากาสูงเด้อลูกเด้อแต่บ่าวสูงไม่ไหวเป็นคนคำพูของพ่อของแม่ให้บ่เพิ่มเกิดมาแล้วพ่อแม่คุณพระอาศัยเด้อคนคำพูดูเด้อเห็นชื่อเก่งๆเด้อจะเป็นได้แต่มาเห็นบ่
เจ้า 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 เจ้านี่เลย
เห็นบ่ เป็นยูทูบเบอร์
อืม
เป็น
ดังๆเลย
เจ้าคนนายคน ยูทูบเบอร์กันเป็นดังๆเป็นปังปังทั่วโลกโลกเด้อ
อย่าจมมือลายได้เด้อ
จมมือ
อู้อ่ะ
จมมือแหละ
เออ
จะเมื่อยเสียเงิน
เออจมมือเลยหมดเลย
จมมือเลยเสียเงินโหลด
ระดับสาวขึ้นไป
<laughs>
ไหวเลย
เติบดาวลงเติบดาวลง
เก่งๆอยู่แผล สาธุ มาลันสายก่อนลันสาย
ดื้อลาย
ลันสายไปเสือไปไหนแล้วลันสาย
หาปลาดูดูเลย
เออเอาป้าดูดูเขา
เออเอาเลยเอาเลยมา
หากินเฮอมันเลย
อ๋อแต่มากระชูโนเดอร์เห็นชื่อเก่งๆเห็นป่ะเป็นซุปเปอร์ดังๆโลดซุปเปอร์ดังๆโลดเติบมาเป็นเจ้าคนนายคนเป็นนะ
อ้าวมาหน้าผูกเอาอ้าว ไปอยู่ดีมีแหงดูเด้อ
ทุกอารมณ์เบิ่งน่ะทุก
เห็นหนังสือเก่งๆเซ็งก็เฮอได้หักพ่อหักแม่หักปู่หักย่าเห็นบ่
โดย โดยแหละเหรอ
มันยืนมันยืนลำโลยลำโล
โด ย
ย
สาธุเหรอสาธุเอ้ย
เบิ่ง
ตอนนี้
เอาไปเลย
ตอนนี้
นี่โอ้ หุ่นไอ้หอกอยู่แต่ของเค้กเนี่ยอ้าว
น้าไม่ได้บชุดในมีชุดเมื่อเท่านี้นะ
มีได้ได้ มีเห็น
โอ้ยแหงอะไร
แซ่บบ่ล่ะ
เอาเลยอาแซงออกไปนอก ย่านว่าช้อนให้กินอีกจะหน่อย
บ่าวแซง ฝากติดตามเพิ่นได้ทุกคน
มาเลยกินเค้กวันเกิด
เพิ่นก็ให้ช่องกันบ่าวแซงคนบ้านป่าที่ช่องเพิ่น
เค้กวันเกิด
ฝากติดตามเพิ่นเด้อ
ว้า
เอาแต่ทั้งโกมันนะ มันน่าปัดนะเอาทั้งโก
ไปอยู่สัญญาจากมือเลย
เอาเขาเลยไม่ทอไม่ถูกนี่
จนลืม
หลายมือเลย
อยู่หิ้งได้ไปอยู่หิ้งไปเก้าเอาไม่ตู้นะลูกเอา
ก็ไปเอาให้หมด
เอาลงมือเฮาลงมือเฮาลงมือเฮาบัดนี้
ไม่ตู้อยู่หิ้งอยู่นะ
กินหมูกระทะเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมากินทำกัน
ปีหนึ่งกินแค่หนึ่ง
ไปโดนกินที่หนึ่งหมูกระทะเนี่ย
น้าหลบไม่ถูก
โอ้พอดีเมาเค้กพอดี แซ่บไหม
ไม่เอานี่เลยนะลายนี้มันไอออกมันคือไอคือนี่
แซ่บป่ะ อยู่ดีไม่แห้งอะเด้อเตะบ่าวเด้อเด้อ
โอ้ย
เก่งเสียงเก่งเลยเด้อ
จบอะไร น้ำอุ่น
นี่เราอยู่ได้นี่
อย่ามันหน่อยหนึ่ง เข้ามาหน่อยฮัลโหลพ่อเข้ามาหน่อย
ยังโสดอยู่ทุกคนเด้อคนนี้ติดต่อได้เด้อ ใครต้องการก็ติดต่อมาได้ ยังโสดจริงๆอยู่เด้อ
สดตรงนี้
ว่องว่องว่อง
ปิ้นเด้อไม่เด้อเด้อเด้อ
บอกหมดเลยลูก
เล่ๆเข้ามาเนอะเล่ๆเข้ามานะ <laughs> คือขายเครื่องนี่เลย
เต้าดู
กินแล้วอิ่มเลย
นี่คืออะไรทาน
พ่อเจียวช่องถ้วยอยู่นี่หมดเอาไปพูดไหน
ว่า แก้ว
ว้าวแม่ได้ลายลีว้าว ว้าว เฮงๆรวยๆปังๆ
เก่า
ดูเลย
อันนี้ละหม้อนี้ละคนใจเย็นนะ
ไม่เคยได้เฮงนะจะได้มันหึ่นนี่
ว่าอันนี้ละ
ทานทากระเชอยังมีเชอทานเนาะ
บอกคือเห็น
ทานทากระเชอนี่ใจเย็น
รอเลย
เป็นไงเลย
ๆมาเด้อ
เขาคอมเมนต์นี่
แซ่บเองขี้มือเองเลยจ้ะเอ็ดเองกินเองแซ่บเอง
แต่ผู้บ่าวเบิด
ไอ้เด็กผู้บ่าวบ่ได้มามื้อนี้ได้
สดเด้อ
ผู้บ่าวเบิดได้แต่
สดเหรอ
สดเด้อ
สดบ่
สดเด้อ
สดทุกช่องเลย
สดมาเลยนี่เลือกอะไรนี่อ๋อ
ผู้บ่าวรักสาวดอกคนเด้อ
ผู้บ่าวรักสาวเขาเกิดบริคำไซ
คันเพื่อผู้สนเจอกันติดต่อได้
หยดตกแล้วมันเลยมาข้างนี้
ฮ่า
บ่ เอ็นเล็แต่รักสาวจะมาบาโลสารเอ็นเลยมาได้แน่เลย
หยดตก
แต่ว่ามาอีเวียนน้ำอายเออ
บ่แต่ว่ามาหาผู้สาวแท้นี่
ว่ากะยกมาอยู่ได้
อกหัก
ผู้สาว
บอกคือว่าได้ยินข่าวว่าอกหักแม่นบ่
แม่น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 
บอกเลิกผู้สาวแล้วหรือว่าผู้สาวบอกเลิก
ผู้สาวผัวล่ะ
ผู้สาวผัวปะ
ผู้สาวโฮป้า
สาวผัวปะ
หาเอาผู้สาวบริษัทได้บัดนี้
อยากว่าอยู่
ผู้เช้าเอาโคปะแล้วก็ลงตีบเลยไป
เบาหลายจะมันให้
<laughs>
อกหักอยู่ครับ
มาเด้อพ่อพี่น้องกินข้าวนำกันกินข้าวสามัคคีมื้อนี้หลายคน มีแต่ไอ้น้องกันเองนี่แหละหักแพงกัน
แซ่บขนาด
อาหารกันให้เมื่อย
<laughs> ก็ได้เบื่อ